ปืนระยะใกล้ที่ดีที่สุดของซีซั่น6เรียกได้ว่าเป็นดอกไม้ไฟแห่งความตาย มันคือปืนอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JamEmYz วันนี้เจมก็มีปืนที่เรียกได้ว่าเป็นดอกไม้ไฟแห่งความตาย และเป็นปืนระยะใกล้ที่ดีที่สุดของตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับ ถ้าจัดได้ว่าเป็นปืนระยะใกล้ที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ ลูกซอง R9 ชาร์จบ้านได้แบบไม่ต้องกังวล ยิง 2 นัดนี่ถึงก็ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยนะฮะ แต่ถ้าคนที่โดนยิงใส่ perk EOD มา damage ก็จะเบาลง และเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการแต่งปืนครับว่าเป็นยังไง ของแต่งชิ้นแรกครับ Muzzle แนะนำเป็นโช้คนะฮะ เพราะว่าช่วยเพิ่ม damage ระยะไกลและกระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้น เวลายิงออกไปลูกกระสุนจะไม่กระจายเป็นวงกว้างนะฮะ แต่จะลดการขึ้น scope ช้าลง อันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นเลยสำหรับปืนนี้ ของแต่งชิ้นต่อไปครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวแรกนะครับ Frog Tag Sentry ก็เหมือนกับชิ้นแรกเลย ช่วยเพิ่ม damage ระยะไกลและกระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้น เวลายิงออกไปลูกกระสุนจะไม่กระจายเป็นวงกว้าง แต่จะลดการขึ้น scope ช้าลง อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้อีกเช่นกันนะฮะ และของแต่งชิ้นต่อไปครับเลเซอร์ก็แนะนำเป็นตัว 5MW นะฮะ จะช่วยในเรื่องการยิงแบบไม่ขึ้น scope ได้ดีขึ้น และเพิ่มความเร็วของกระสุนที่ยิงออกไป แต่ข้อเสียของมันก็คือเลเซอร์ของเราเนี่ยศัตรูจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน เวลาหลบก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเลเซอร์ด้วยนะฮะ ต้องจำไว้ว่าศัตรูที่จะเห็นเลเซอร์ของเราได้คือศัตรูที่ตายแล้วเท่านั้นนะฮะ ของแต่งชิ้นต่อไปครับ Rare Grip ชิ้นนี้ก็แนะนำเป็นตัวที่ 3 นะฮะ เป็น Strip Grip Tab ก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องความเร็วของกระสุนที่ยิงออกไป และยก scope ได้ไวขึ้นนะฮะ แต่ไอ้ยก scope เนี่ยเราไม่ได้ใช้เราเอาแค่ช่วยเพิ่มความเร็วของกระสุนแค่นั้นเอง แต่จะมีข้อเสียในเรื่องของความมั่นคงในการเล็งจะลดลง แต่ก็ไม่จำเป็นสำหรับปืนนี้อยู่แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูของแต่งชิ้นสุดท้ายครับ ของแต่งชิ้นสุดท้าย Ammunition ชิ้นนี้แนะนำว่าต้องใส่นะครับ Dragon Breath ลมหายใจมังกร หรือที่เรียกกันว่ากระสุนไฟนั่นเองนะฮะ เป็นกระสุนที่เรียกได้ว่ายิงหนึ่งนัด กระสุนกระจายออก 12 ลูก และมีสถานะติดไฟไหม้ ถ้ายิงโดนศัตรูในขณะที่ติดไฟเลือดของศัตรูจะลดลงเรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวนี้ก็สามารถทำ quest ปลดล็อกได้โดยการฆ่าศัตรู 10 ตัวในขณะที่เรากำลังสไลด์อยู่นั่นเอง ง่ายๆครับสำหรับ quest นี้ ก็แนะนำนะฮะให้ใส่ด้วยนะครับตัวนี้ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปืนระยะใกล้ที่ดีที่สุดหรือดอกไม้ไฟแห่งความตาย คุณผู้ชมแต่งแบบไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปด้วยนะฮะ ส่วนข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้เจมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากดูเจม live stream ก็เข้ามาได้ที่ YouTube ก็จะไลฟ์ประมาณ 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ สำหรับคลิปนี้เจมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะฮะ ดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ลูกโม่.357
ไปไหนเก็บคิงไหม
อืม คิง
อืม
อุ้ย
เอาไหน รอบนี้มานะพี่เมย์
เล่นดีกว่ามั้งเล่นไม่ต้องเก็บคิงหรอก
อืม
ฟาร์มเลยเหรอ
พี่เมย์เล่น
เล่นไปเลยแบบปาล์มอ่ะไม่ต้องเก็บคิงหรอก
ฟาร์มนี่
เปิด
แล้วก็
สามตัวแล้ว
ฟาร์มแล้ว
โหลดแล้ว มา
เที่ยง
เดี๋ยวเราก็ตกอ่ะ
ใส่
ไม่เล่นละสไนไม่เอาดีกว่ายิงไม่โดนเลยตอนนี้ พอเปลี่ยนสไนเล่นปุ๊บยิงไม่ได้เลย
พอเลย
กูดูใครวะเนี่ยไอ้กอนจะเปลี่ยนปืนทำไมไปมาไปมาเนี่ยรำคาญเว้ย ดูไปดูคนอื่นดีกว่าเปลี่ยนอยู่ได้เปลี่ยนทำไมเนี่ย เออดูนี่ดีกว่าไอ้เจมส์นี่นิ่งๆเลยนิ่งๆนิ่งๆ เจมส์ไอ้ใส่นี่ก็คนหนึ่งด้วยเปลี่ยนเลยไปเติร์กดีกว่าเติร์กดูจอเติร์กน่าจะไม่รำคาญตา เออเติร์กก็เหมือนทั้งทีมทีมนี่กูดูเนี่ย ไอ้เหี้ย ซื้อได้นะซื้อได้นะเกิดเจมส์นะเพื่อนฮัลโหล
ฮะ
<laughs>
เพื่อนไอ้เลิฟเพื่อนจำกูได้เปล่าฮัลโหล
ฮัลโหล มีใครได้ยินบ้างเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเมย์ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินเพื่อนฮัลโหลได้ยินเพื่อนกูอยู่นี่เพื่อน
อยู่ปะเนี่ยเมย์
อยู่เพื่อนไอ้ เหี้ยพูดเพราะๆก็ไม่ชอบอ่ะเออชอบพูดหยาบ
แล้วทำไมต้องหยาบอ่ะ
ๆกูพูดดีๆแล้วคุณไม่ตอบดีๆอ่ะเพื่อน
ก็มันไม่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็ถามว่าอยู่เปล่าเดี๋ยวซื้อมาก็ไปลอยเคว้งคว้างกลางสายฝน ให้เขาฆ่าตายอีก
ใช่แล้วใครขับรถมา
คือมันยิงไม่ได้แน่ตรงเนี้ย ยังไงเราก็ตีมันไม่แตกอ่ะเพราะว่าขึ้น
เฮ้ยกูโดนอีกแล้ว ไม่ต้องเป็นกูวะ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ตรงไหน
ลงไม่ทันเลยวิ่งข้างนอกแบบพี่เมย์ด้วย เยอะมาก
ไปไม่ได้นะปล่อยตาย
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ย
อยู่บนเขาอยู่บนเขา4ตัวเลย
อยู่ในตึกอยู่ในตึก
ในตึกได้ยิน
ว้าว
อุ้ยไม่ทัน
โคตรคม
สองตัว
เออมีใครเพิ่งลงมา เอามันโดดลงมาหาเจม
ประตูหน้า
ประตูเข้าหน้า ห้องเ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เปิดไม่ได้ ลองไปเดินนะพี่ลองไปมองนะ เจอระเบิดตับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตัววิ่งออกไปแล้ว ออกหนีการหนี
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยร้องอย่างนี้ร้อง
รู้จัก ว่าลูกซองมันโอทีแค่ไหนอะพี่
ไอ้เหี้ย โอ้ร้องอย่างนี้ร้องเลย
งงงงดิ
โอ้
โคตรลูกซอง
งงดิ
มันไม่งงหรอกกูขนลุกเลย
งดิ
ชุดเกาะพี่ชุดเกาะชุดเกาะ
โอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แต่ตา ไม่มี ตีแจม โอ้โหโดนไปนัดเดียววิ่งเลย ขึ้นบันได
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ไม่ลง ตัวเดิม ออกไปแก้แค้น
พูดกี่ครั้งแล้วอารม้ณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ ยเจ๊ เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ตีเดิมเลย
Match of the match
มึงต้องร้องแล้วจังหวะเนี้ยน้ำตาไหลเลยเพื่อน
ตีฟูร้องไห้
ร้องที่ฟูร้องเลยอะ
โอ้โห ไม่
ซื้อเพื่อนเลยอ่ะ
ชุบเรื่อยๆเลยเว้ย
เยอะเยอะ
ตึก กลัวแล้วพี่มันกลัวแล้วไม่กล้ามาโดนไปสามรอบ
ไม่กล้า เอา
มันมาไงวะ